หมดเลย
ลิงลพบุรีกลายเป็นปัญหาที่ต้องแก้ในระดับชาติ พวกมันมีจำนวนมากเกินไป คุกคามความสงบสุขของคนในพื้นที่ คุกคามผลประโยชน์ของสาธารณะ ทำร้ายผู้คน เครื่องหมายรอยสักที่กลางหน้าอกและใต้ท้องแขนของลิงแต่ละตัว บ่งบอกถึงจังหวัดสถานที่ปีและลำดับตัวที่ทำ มีลักษณะคล้ายกับเลขประจำตัวประชาชนลิง และหมายถึงลิงเหล่านี้เคยถูกดักจับและนำมาทำหมันมาแล้ว ก่อนจะนำกลับมาปล่อยคืนสู่กลุ่มเดิมที่จับมา ข้อมูลจากส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชระบุว่าปีที่ผ่านมาลิงลพบุรีถูกทำหมันไปแล้วกว่า 80% แต่ดูเหมือนว่าลิงเหล่านี้นอกจากไม่ลดลงแล้ว ยังกลับยิ่งเพิ่มจำนวน และแตกฝูงใหม่ๆออกมาสร้างความเดือดร้อนมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่วิธีการไล่จับและนำเอาจ่าฝูงหัวโจกออกไปจากพื้นที่ด้วยวิธีการต่างๆ ทั้งยิงยาสลบวางกรงดักจับก็ทำได้ยากได้จำนวนไม่ตามเป้า เพราะพวกมันฉลาดและเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา หรือแม้แต่การตั้งสายตรวจหนังสติ๊กทีมต่อต้านลิงเกเรที่ดูเหมือนจะได้ผลในตอนแรก แต่ก็ไม่ทันการ และไม่นานก็กลายเป็นวิธีการที่ดูตลกไปในที่สุด ธรรมชาติของลิงแต่ละฝูงจะมีหัวโจกที่เป็นจ่าฝูง และรองจ่าฝูงถัดมาไม่น้อยกว่า 5-6 ตัว หากตัวไหนถูกจับก็จะมีตัวใหม่ขึ้นมาแทนที่ ส่วนตัวไหนที่อ่อนแอสู้ไม่ได้หากินไม่ทัน พวกมันก็จะออกไปตั้งฝูงใหม่ ดันจ่าฝูงตัวใหม่ขึ้นมาอีก และพวกมันก็ลอกเลียนพฤติกรรมกันเหมือนเดิม นั่นจึงทำให้ลิงลพบุรีเพิ่มจำนวนมากขึ้น และขยายฝูงออกมาได้เป็นจำนวนมาก ส่วนแนวคิดที่จะย้ายฝูงลิงลพบุรีไปอยู่ในพื้นที่สวนลิงที่ท้องถิ่นได้จัดทำไว้ หากลิงหลายฝูงไปอยู่รวมกัน พวกมันอาจฆ่ากันตายได้ อาจเป็นวิธีที่แก้ปัญหาให้กับมนุษย์ได้ แต่ก็คงไม่เป็นธรรมสำหรับลิงเหล่านี้ แถมสร้างมาด้วยงบประมาณ 27 ล้านบาท นานหลายปีแล้วก็ยังสร้างไม่เสร็จ ถูกปล่อยร้างด้วยข้อจำกัดจับลิงที่เป็นสัตว์คุ้มครอง และยังเสนองบปรับปรุงสวนลิงเพิ่มอีก 26 ล้านบาท โดยให้เหตุผลว่าเพื่อเสริมความแข็งแรงของโครงสร้าง และสถานที่ให้ตรงกับพฤติกรรมของสัตว์ ขณะที่แนวทางการย้ายถิ่นที่อยู่ของลิงเมืองเข้าไปอยู่ในป่าธรรมชาติ ก็อาจมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคระบาด ลิงในลพบุรีมีอยู่ถึงราว 2,300 ตัว ล่าสุดมีแผนจะจับและย้ายลิงเข้าไปอยู่ในศูนย์พักพิงลิงโพ9ต้นในเฟสที่ 1 จำนวน 800 ตัว ให้เสร็จภายในเดือนพฤษภาคมนี้ ส่วนที่เหลืออีก 1,500 ตัว ต้องรอการก่อสร้างกรงลิงเฟส 2 ของศูนย์พักพิงลิงโพ9ต้น หรือบริเวณวัดพระบาทน้ำพุ คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2568 มีความพยายามแก้ไขปัญหากันมานานนับ10 ปี แต่ก็ไม่เคยแก้ปัญหาให้กับคนพื้นที่ ให้กลับมาทำมาค้าขายใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติได้เลย แถมยังต้องใช้งบประมาณมหาศาลอย่างไม่จำเป็น สู้นำงบประมาณเหล่านั้นมาฟื้นฟูบูรณะเมืองลพบุรีที่ถูกลิงทำลายไป และเยียวยาร้านค้าต่างๆ ที่ต้องเดือดร้อนเสียหายล่มจมกันมานานนับ10 ปีแล้ว จะดีกว่าหรือไม่ และหากยังแก้ไม่ได้ก็จะกลายเป็นปัญหาลิงคนแก้ไม่ได้ หรือต้องยกธงขาวยอมแพ้ลิงกันเสียแล้ว